หน่อยสิเอาเบียร์มาล่างหนึ่งหูน้ำ มานี่ท่านได้กินของทิศหน่อยยักเทียเนี่ยมีแต่ทิศหน่อยก็ทิศนู่ไอ้ทิศแดง
โอ้เป็ดตัวบางไง
ทิศแดงก็ทิศนู่สวนมักกันตุ้มตามตุ้มตามอยู่
นี่เขาเอิ่นเขียงกับ
ทิศหน่อยนิ่งเงียบกิ๊บ
น้องโจรเพราะว่า
ฮะ
เพราะว่าน้องโจร
ลุงเวทสิไม่เฮ็ดให้กินครับพี่น้อง
เอาตัว
ลาบเป็ดตรงลุงเวท
น้องโจรเขาว่า
นี่ต้องบอกลูกสาวเจ้ามาเฮ็ด
โอ้เจ็บตา
มันจังคือ เมียมือมันยังอยาก
อ้วนนอนเวียนดีอ้วน
ล้างถ้วยล้างชาม ออกไปทั่วเลย
เจ็บตา
นั่งเฮ็ดเบิดผู้เดียวจะตาย เฮ็ดให้มันเฒ่าจ้อยจนเฒ่า บ่ได้จมหรอก
หัวท่าบีหัวท่าบี
ท่าบัวดูท่าบัว
มีดเดียวละเดี๋ยวมีดไม่ไม่พ่อมันไม่ยัง
โอ้ยแต่กี้ลอกลอกเป็ดแข่งกัน เนาะพี่เนาะ ขีดลอกเป็ดลอกหนังเป็ดแข่งกัน
เขาสูบลมใส่ไว้ยังดิ
ว้าแล้วลอกเนี่ยลอก แหล่เป็ดได้ยังไงมันจะแหล่นี่ลอกหนังออกเป็นโตเลย
ลอกหนัง
นั่นละปกติปกติก็ต้องสูบลมใส่เนี่ย
บ่ ว่าดูข่อยแหล่แหล่แหล่ แหล่หนังเป็ดเนี่ย แข่งกันแล้วภายในชั่วโมงนี่ไผเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวนี่ ไผขาดบ่ขาด ครับ
นี่มันตกไปแหลมกว่านี้เนาะมันนะ
อืมแซะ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 เหลือแต่ทางหลงถอดเป็นโตเลยตัว
ขาดบ่ได้เด้
ขาดบ่ได้ ลอกนางเป็ดไปสิ ไปเลยครับโอ้ ติดถ่ายวิดีโออีก
โอ้ย ส่งคลิป ส่งคลิปคลิปออกต่างประเทศด้วยเนี่ย้
โอ ยตายตายตายกู
ธุรกิจเบิดเด้ของเขา
อืม
พ่อค้าเนาะ ที่ให้พ่อค้าซื้อสู้กินสิขาดทุนกันแล้วเว้ย ต้องลูกค้าตัวซื้อสู้กิน
วิถีชาวบ้าน
คั่วเป็ดกันพี่น้อง
ดากเป็ดมันก็ใหญ่เหรอวะตูดมันเนี่ย
พี่ไทย
สู่ดังมันยกบ่ได้หรอก
นอนนี่เลยบ่ นอนนี่เลย
ว่าแดงแล้วแบนซื้อผม ดูเปลี่ยนน้ำใหญ่ก็ได้
เขาปั่นนมเพิ่น
เดี๋ยวมันกลับไปได้บ่ยากบ่แม่นดิทั้งคุณ
อึดติ
อย่างย่างยานั่นแล้วกลับแต่เช้าก็ได้
อืม
ตอนสองเจ้า
เอาเราแล้วพ่อแล้ว
เป่าบ่ได้
ไปบ่ได้แล้วมื้อนี้พ่อไป
เอ้าไปไหมไอ้สิกลับเลยเด้เป่าไปออกมาลังหนึ่งไป กินลังหนึ่งกับจบ ครับ ค่อยค่อยค่อยมาถ่ายตอนนี้กำลังลอกหนังเป็ดอยู่ครับ
ยัง
แบนขี่รถเปียวมีดหน่อยพ่อมากันนะไป
เชฟเรามาจาก
ดำยังเหลียงอยู่ไอ้
อืม
ลอกกบหน้าประตู
ผมมาเส้นนั้นข่อยก็บ่ ข่อยก็เลยบ่กล้าเอามีดข่อยมา
ลอกหนังเป็ด
น่าจะมาสองตัวจะแข่งกันแข่งไหนแข่ง
เนี่ย จากไหนแข่งมา
ข่อยเลยบ่ได้เอามีดข่อยมาถ้าสั่นคันข่อยบ่ได้มาเส้นไอ้ชายแดนบ่ข่อยเอามีดข่อยมาแล้ว
โอ้ทางเขาเป็นเป็นร้านนะ
อ่าเส้นน่ะแม่งตรวจเบิดเลยมันเอาหมาขึ้นดมเลย
เป็นร้าน เออธนาร้านค้านขึ้นตรวจบัตรพร้อม
เป็น ตาพญา ก่อนจะขึ้นตาพญาแม่งตรวจชิบหายเลย
คือบ่นี่บ่ได้ลงเส้นคืนบ่แต่บ่มีบัตร
บัวมันขึ้นขึ้นตรวจ
ตรวจบางทีเขาตรวจเขาหลูหรือบางทีเขาทำ
บางเทีมันก็เทียบเฉย
เขาเตรียมบัตรไปแล้วเขากำบัตรไปแล้ว
<laughs>
โอ้ยดึงออกแล้ว
เสียวเนื้อยังไงคักพันนั่นเอาเอาอันนี้มาใส่เครื่องในหำ อืม เห็นเป็นไงอย่าให้ดีแตกนะครับ
ดีไม่แตกหรอกครับ
เห็นว่าเนี่ย
ดีข้างๆคือเลือด
เขาได้เป็นโค้งว่างสิอ่ะ ฝีมือว่า วิธีทำมันต้องวิธีทำอย่างนี้
ทายลงประยุทธ์ดาบที่ยังไง
เออ
ทารุณกรรมสัตว์อีก
อืม
นี่ เครื่องในก็แยกไว้ต่างหากอันนี้เราเอาเนื้อมาเนี่ย
อืม แงะ หักโปะเห็นบ่ พูด สีสีให้เหลือแต่กระดูกก็ได้ด้วยเนี่ย เนาะพี่เนาะ ให้เหลือแต่กระดูกเลยโค้งอ่ะ หัก
เซียนเซียน
อืม
กระดูก
เสี้ยนนะมันเป็นเสี้ยน
กระดูกเขาว่าเอาเด้ เขาว่าเนื้อติดกระดูกเลยเนาะ
กระดูกรอแล้วอืมอืม อืม
อืม
เนื้อล้วนๆ
มาทำไม
ไอ้บ้านนา
นี่ท่าใส่
นี่ตอนมีดใส่น้ำยำ
ไปแล้วบอก
อืม
ทำไมแดงเดียวไหม
ไปซื้อผักลา
ร้านเลยใหญ่หัวกับ
อันนี้ต้มครับ
ลูกก็บ่อยากให้แม่ให้พ่อกลับบาดเนี่ยเอ้า
ต้มเป็ด หัวไปท่าบีป่ะ
แม่น
อืม
หัวท่าบี
คือวะ สุดยอดแล้ว
หัวดาก
หัวตูด
อันนี้เนี่ยไว้ลาบ
นี่เนื้
อยาก ยึดแต่
ย่างแล้วบ่ เอาวะ นั่นก็คือผ่าออกบ่เป็นบ้านเฮาเขาสิ
ใส่ลาบ
ตีสองแลนกันนั่นปลุกกันจังสิ
องค์กรเลย
อันนี้ต้มอันนี้ใบยังเนี่ย
ใบมอน
ใบม่อน ต้มเป็ดใส่ใบม่อน หัวท่าบี หีท่าบัวครับ
ไทยไทยเอาลูกเคฟไปหน่อย ลูกเคฟไปนั่งด้วย
มื้อนี้แม่ครัว
สั่งตรงมาที่ชื่อละแบน
หกสิบกว่าเองว่านี่
หัวท่าบีครับ
แห่ง
กับตรูด
แห่ง เพราะว่ายังว่าคอยนี่กินเหล้ากินเหล้าแล้วคอยกินเขากินกินเขากินเหล้ากินเขาอย่างเงี้ย
สร้างอย่างเขา
ไงปุ๊บเลย
ทางไหนเหรอนี่รัฐมันก็บอก
อ้วนปุ๊บเลย
เริ่มบอกผมไปทางไหนแล้วพอเงี้ยละ
โอ้ยบ่ได้นั่นหรอกแล้วบอกไม่เวลา เราใจแล้วอยู่อยู่กับหลานแล้วอย่างนั้นกับหลานนี่ เราพาหลานซื้อขนม
อันนี้ต้ม
อยู่ได้หน่อยนี่ว้าย
ต้มครับ
เบาไหมบ่
สุดยอด
เราบ่เคยนำแต่เมียจะบ่ต้องน้ำข่อย
น้ำคุ้มเลยเหรอ
จะว่า
ครับพี่น้องลาบเป็ดครับ
เขาเอิ้นยิ่งดีเหรอ
เฮ้ยนี่แหละเสมอมัน
อันนี้หัวท่าบีนมาต่อ
เออแตกเลย
อันตรายเลย
แมนครับ
แล้วเขาก็
นี่ทาบีครับ
หนีเลยเหรอเพราะว่า
หัวท่าบีครับกับตูดมัน
เขาเห็นปืนแล้วมันว่าอะไร
ใครสิอยู่จิ
เออ
เอาง่ายๆแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวมันปาดคอถึงขึ้นหมูหมาโอ้ยข่อยเลี้ยวอกเลี้ยวใจนะมันเพื่อกัน
อืม
ใจคนที่มือนี่มัน
แค่แค่เราอยากสิ่งขาแต่
มันเป็นจังไดเนี่ย
มือหนึ่งอะที่ได้อยาก
เดี๋ยวสิลาบเป็ดให้เมืองครับ
จับเอาปืนเขา มือหนึ่งอยากได้แล้วปืน มูเป็นไง
บ่ว่าเพิ่นว่าโป
ว่าเขาสิอยู่อยู่ว่าเขาดึงออกให้เห็นเหรอมันว่าอะไร
ไว้
เขาเขาที่นี้กันเนี่ย
วุฒิภาวะคนมันแบบว่ามันสติสมองมัน
มันผม อืม
มันเป็นยังไงบุ
เล็กน้อย เล็กน้อยทุกมือยังไม่นั่นกับเขา
อย่าว่าแต่ผู้ใหญ่อย่าว่าแต่เล็กน้อยขนาดผู้ใหญ่หน้าที่การงานดีๆเอา
นี่หรอ
มันสร้างเรื่องงี่เง่าได้อะเออ
นี่ครับอย่างหัวเป็ดแสบๆ
อย่างหัวเป็ด
กับดาก
จาก
จังว่าหมู่บ้านหรือจังว่าบ่เห็นหน้าดอแดะจังว่า
อยากเล่นนี้บานเนาะเห็นแต่ใดเหรอถ้าเป็นบาวเพื่อนห้าวฮักเอ้ย
มันจะเป็นไปตามวัยนะคน
ถือตีนมากปั๊บ
ลูกแดงชิมไหมมึงเนี่ยหัวท่าบีไหม
กินหัวเป็ดที่ไหน
ฮะ หัวไหมหรือกินตูด
ตอนนี้ไม่ก็ ย่อมบ่ย่อม อยู่หั่น
กินตูดปะ
มีแต่ว่าย่อม
บ่ย่อมเมื่อปี
ตูดปะกิน
แต่ผู้เฒ่าได้
เอากินหัว
ด่านตัว
เอากินเลยบอล ขมขมอ่ะ
อืม
มัน
ไม่ดีกับจมผู้นึงจมเขาดิ
เป็ดแซ่บเนาะ
ครับครับ
อืม
นั่นบ่เคยจะของ
จมร้านเคยกับของ
โอ้คนผู้นี้
นี่วันกับจม ลูกเคยกับเป็นจังสั่น
แซ่บหัวท่าบี
เนี่ย
ลูกเคยกับจังสั่น
สุดยอด
เชฟเรากำลังถึงนะครับ
มะนาว
อย่าขอใจผิด
จากเริ่มแบบ
โอ้โห
พ้นแล้ว
อันนี้เนี่ย
เอาไว้ตักเนี่ย
เนี่ยเป็ดนี่เป็นล้วนมากแล้วนะครับ
แมนแมน
ตัวอายุของหอดหาสิบนี่ผมก็พอแล้ว
อ้วนใส่กระเทียมเจียวน้ำโม
อืมล้วนใส่กระเทียมเจียวนะ
แต่ว่าอย่าเอา
แมน
เชฟด่วนเพิ่นจะถึงแล้ว
การไป ให้มันไปสู่เอาวัยรุ่น
อ้าว
จังเดี๋ยวนี้เห็นว่า
เป็ก
จม
มักเปรี้ยวก็ใส่ไปครับ
เดียวมีเต็มที่
อยู่บ้าน
มึงครับ
บ่ได้กินนี่บ่ได้มานั่งที่นั่นที่หรอกเพราะว่าไอ้
พูดครับพี่
ลูกก็ได้เนาะ
ตอนนั้นเขาจมอยู่นั่นแน่อย่างนี้
อืม ลูกกับมาเว้าอยู่นี่นะครับเชฟแบน
ตัว หายใจเข้าหนึ่งหายใจออกห้นึ่ง
โอ ย
หนึ่งไอ้ฮอดหก
หันไป
ผงชูรสต้องหนักๆครับสำหรับพี่
ไปเริ่มต้น
เอา
นาง
ไหมสอง
ผงผงนัวผงนัว
แป้งนัวแป้งนัวแป้งนัว
แป้งนัว
เงินมันดีอยู่ผมอยู่ผมยอมรับอยู่
ผงนัว
แป้งนัวเลยค่ะ
ยาบานเบิ้งเกีย
อื้อหือ
เพราะว่าเงินเดือนผมไม่ได้ใส่เลย
อหย่างคือใส่เร็ว
ใส่หอม
แต่เดือนผมไม่ได้แตะเงินเดือนเลย
อ๋อเจ้าคือใส่เร็วจ้ะ
เอาใส่รสมันยัง
หอมผักชีเนาะ
อย่างเดียวเลย
อาบน้ำอาบอาบก่อน
เพราะว่าขั้นไหนมาสอบนี่เตะติดทุกขั้น
โอ้ยบักพริกเอาไว้ก่อน ใส่อย่างอื่นก่อนบักพริกเอาไว้ที่หลัง
เบิดขวดครับบอก
บักพริกไว้ที่หลัง
ว่าให้ก็บ่ได้ว่า
ใส่น้ำปลา
ให้ผู้เฒ่า
นี่แต่ว่าสิมา
ก็คือก็ถือว่าเขาบ่มี
ลงเด้อน้ำปลาลงเด้อ
เออจ้ะ
เมื่อเช้าของผมจมนี่
เบิ่งน้ำแน่หรอ
เบ้าอยู่นี่สามหมื่นแล้ว
เบิดขวด
นี่แต่ว่าสิไป
นี่ไปกินน้ำไดเด้อ
อ้าว
โอ้ยเชฟแบนอยู่คุ้มเลย
ได้มากัน ว่าสิมาสามหมื่นแล้ว
เอาเชฟแบนไม่เห็นอย่างนี้
บ่เห็นมา
เนี่ย
ว่าเห็ดคือเจ้าเสียบ
อืม
ท่านพัทยาต้องเฮ็ดบ่ได้บ่โทรมาเลย
โหครับ ข้าวคั่วก็ไม่ใส่
เดี๋ยว
นี่เรา
ครับลาบยังไง
เอาเดี๋ยวสิ
เดี๋ยวชิมมึงก่อน
เฮ็ดบ่ได้อยากเฮ็ดรถใหญ่บ่ว่าซั่นโทรหา
ไปบอกกันดูอยู่ว่าเออ มันอยู่อยู่
นัวแล้ว
เลย
ไอ้โคราชนี่หลายปีแล้วเป็น
นัวแล้วพี่นางมา
แซ่บแล้ว
ของอู
ไงเขา
แซ่บแล้ว
อยู่อูมันเฮ็ดงานหน้าเดียวมันเฮ็ดเฮ็ดคือ
เค็มนัวครับเค็มนัว
ใส่ข้าวคั่วลงไป
รถรถบัสอย่างเดียว
ใส่กุขัวเด้
บ่ได้เกี่ยวกับรถ
ครับ
อ
อื่นเลยบัสล้วนๆแล้วก็ยี่ห้อ
ปาก
หรือหรือสิเอารถน้อยรถน้อยเนี่ยรถเนี่ย
เดียวว่า มี
หลายปาก
รถพวกเนี่ย
มีวันโบอยู่กี่คันเอง
ก็ไม่เอาแม่นปากเดียวเว้ย
อ้า
ได้เกี่ยวบ่ได้
แต่ว่าวันโบเขาจะบ่
ว
รถน้อยเขาก็จะได้พวกไอ้นี่เขาก็จะได้
ให้ซ่อมหรอกส่วนมากเขาจะ เขาจะแก้ไขให้เขาแล้วก็
มันตัวลงตัวล่างเบื้องออก
ไล่เขาอูไง
หรือสิเข้ากรุงเทพไหมอ่ะเดี๋ยวไอ้ฝากให้ได้เบิด มีวุฒินี่ ปึ้งเดียว
บัก
มีบนบน
แบ่งบ่
ฮะ
มีวุฒิ
แบ่งใส่ถ้วยบ่ก่อนบ่
ได้โซ่เขาฮอดบริษัทคุณ
แบ่งใส่เลย บ่เขาเฮ็ดอันนี้แล้วเขาจังแบ่งเฮ็ดลาบใส่
สิไปอยู่กับบริษัทก็ได้
บ่แม่นบัก
ต่างหาก
จากเบิดแล่น
เอ่อเพิ่นบ่กินเผ็ดไหม
เอ
บริษัทรถนี่โอ้ย
มียากินบ่ล่ะ
ไอ้ หมูก็คือ
แต่ว่า
อยาบ่กินเผ็ดเด้
เซฟ ซ่อม
เออก็
ยายกินเผ็ดอยู่บ่
เซฟ
บ่กินเผ็ดแล้วแล้วเจ้าก็ใส่จานนี้ไว้ก่อน
ท่านไหน อยู่กรุงเทพ เซฟอย่างเดียว
หมูกลับบ้านกลับมา
ตักไปแบ่งก่อน
ที่ไปเมื่อเช้าตัวหมูก็ได้
นี่ตักใส่จานนี่ เจ้าจังปรุง
มาบ้าน
เออจังบ่ยาก
นอนคืนเดียว
อืมพอ
นอนตื่นเช้าก็กลับก็ยังที่
อืม เอาไปเล่า อันนี้เจ้าก็ปรุงเลยบัดนี้
ไปสิงคโปร์
จังใส่เลือดบ่
หรือสิเอาหุ้นใด
ใส่
เออ
ก็ได้
ต่าง
เออ
เลี้ยง
หากเดี๋ยว
เออ
เขาเนี่ย
แบ่งแบ่งแบ่งก่อน
อืมอืม
สิงคโปร์เนี่ยเป็น
ใส่
เซฟเป็น
ของคนบ่ล่ะ
พริกลงไป
ยังเลย
อืม
บัดนี้เลี้ยงเขาเลี้ยงเขาบัดนี้เขาให้ผู้อื่นไปบัดนี้ไปจีนได้ไปผู้เดียวเป็นไหน
รถเชฟอย่างเดียว
ในคืนเดือนอ่ะ
ไปกิน
อ่า
โอ้ยถ้ามันอยู่สิมันบ่นั่นหรอก
อื้อหือ
โอ้บ่บ่
ไปผู้เดียวไปจีน
บ่บ่ฮู้
เจ็ดพัน
เดี๋ยวเอิ้นเล็กหน่อย
คันฮู้นี่
รู้ว่าสามปี
ผักลงอีก
อ่า
แล้วที่ขึ้นให้ขึ้นให้ขึ้นให้
ธรรมดาเนี่ยมันต้องรักหมื่นขึ้นมัน
หมื่นกว่าอยู่แล้ว
เออ
เขาเจ็ดเป็นเบิดเนาะ
สามปีนี่เขานี่มีแต่หมื่นกว่าแต่อยู่กรุงเทพนี่สามหมื่น
แต่กรรมกรอยู่แถว
อันนี้
ชนแถวระยอง
แบบบ่ใส่เลือดเดี๋ยว
แมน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 
อีก
จักสองทางหลายแล้วเห็นว่าล่ะ
สูตรใส่เลือด เลือดสดๆคั่น
หมอที่
ย่างดี
โอ้ยหลายทางเลยว่า
พอไปหาหมอนี่คือกันเลยบ่
หึ
ว่าอยาก
หาหมอมาบ่
ดูเพื่อนน่ะว่า
บ่มีเขาว่าไปต่อเองเขาว่ามันไอ้จบก่อนมันอยู่ปอตนนะ
อืมแซ่บก่อน
อืม
อยู่ปอตอนเลย
โอ้ย
เขาว่าไปต่อเห็นหยัง
ฟ้องไงดิเนี่ย
มีประกันอุบัติเหตุก็พอแล้วเขาว่าเขา
โกงค่าแรงตัวเนี่ย
พ่อวะพ่อวะเฮา
อยู่ประกันอุบัติเหตุ
ค่าแรงขั้นต้นใน
อืม
พ่อเนาะ
ขั้นต่ำในภาคอีสาน
อืม
เออเลือดใส่
เฮามันได้สามสามร้อยหกสิบแล้ว
อันนี้ใส่เลือดบ่
เขาไม่ยอมบริษัท
เดี๋ยวหมอในไส้เลือด
หมอหมอนี่ใส่เลือด
ไม่ยอมจด
แม่น
มันฉลาดไง
หมอนั่น เขาเจ้าบ่ใส่เลือด
มันบ่แม่นมันจดบ่ได้ดิมัน
เออมันสุกแล้ว
มันเป็นบริษัทได้ดินี่
อันนี้มันสุกแล้วครับ
มันฉลาดไง
เออสุกแล้ว
เรียบร้อยนี่สามารถตักกินได้เลย
คนจ้างเขาอ่ะมันฉลาด
อันนี้เลือดก็เลือดก็สุกแล้วคือ
อืม
มันมาตัว
กัน
อืมเลือดก็สุก
เสื้อมัน
อืม
คือกัน
มันบ่แม่นร้านใหญ่ปานนี้มันเป็นบริษัทไปบ่ได้ว่าซั่นมันคือร้านมันเด้
คั่นด้วย ตะไคร้ อืม
มันต้องขึ้นยังบ่บ่
เออ
เลือดเป็ดนี่มีวิตามิน
เป็นบริษัทต้องเจ้าก็ต้องเป็นห้างร้านนะแม่
ร้อยเลือดนะ
เขายอม
อื้อ
แม่น
จก
หือสุดยอด
จดไม่ได้จดหนึ่งค่าแรงต้องได้สามร้อยแล้ว
แม่นแม่น
เขาก็ฉลาดคือกันเขาอ่านสอนคือกัน
เขาต้องจับ
เออ
นั่นคือ
อยู่บ้านเขาเขาไม่ยอมจดคุณมือ
หืม
เขาไม่จดเขาเออแต่กี่
สุดยอด
เดี๋ยวซิมกันเด้อ
โรงงานเขาบอกได้สหภาพแรงงานค่าแรงมาได้สามร้อย
ชิมเบิงนะ ยังไง
เขาฟ้องสหภาพแรงงานไอ้นี่ก็ได้
อืมจังสี่จังสี่
สุดยอด
ประกันสังคมได้
เออสุดยอด
นี่แหละครับลาบเป็ดแบบบ้านๆเฮาขอบคุณครับที่ติดตามแม่มารีควรบ้านฝากกดซับสไครบ์แม่น้ำเด้อครับเด้อพี่น้องลาบเป็ด
ประกันสังคมเขาไม่ยอมต่อถามว่าเอ้าเขาต่อครับ หักที่ไหน หักหกเจ็ดร้อยหักพี่เพราะว่าที่ประกันไอ้อุบัติเหตุเนี่ย
ขอบคุณครับ